สวัสดีครับ ผมนายทวิชาคุณ โลหะสาร เลขที่เก้า
ดิฉันนางสาวปวริศา ปิยพันธ์ เลขที่สิบสองค่ะ
ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ อุตสารเลขที่ ยี่สิบหก ค่ะ
ดิฉันนางสาวปองกร ปูโป๋ง เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
และดิฉันนางสาวปิยกมล ภูตเวช เลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอตลาดในระบบเศรษฐกิจ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ความหมายของตลาดในทางเศรษฐศาสตร์ ตลาดหรือ Market ในทางเศรษฐศาสตร์หมายถึงกิจกรรมในการตกลงซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการรวมถึงปัจจัยการผลิต ตลาดในทางเศรษฐศาสตร์ คือ มีผู้ซื้อ มีผู้ขาย มีความต้องการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการซึ่งกันและกัน การจำแนกประเภทของตลาด การจำแนกตลาดตามชนิดของผลผลิต หนึ่ง ตลาดปัจจัยการผลิต คือตลาดที่มีการซื้อขายปัจจัยการผลิตต่างๆ เช่น ตลาดวัตถุดิบ ตลาดแรงงาน สอง ตลาดสินค้า คือตลาดที่มีการซื้อขายสินค้าและบริการที่ผู้ซื้อนำไปใช้อุปโภคบริโภคโดยตรง สาม ตลาดการเงิน คือตลาดที่มีการซื้อขายทรัพย์สินทางการเงิน ได้แก่ ตลาดสินค้า คือตลาดที่มีการกู้ยืมเงินระยะสั้น เป็นระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปี ตลาดทุนหรือตลาดหุ้น คือตลาดที่มีการกู้ยืมเงินทุนระยะยาว เป็นระยะเวลาหนึ่งปีขึ้นไป
การจำแนกประเภทของตลาด การจำแนกตลาดตามลักษณะการซื้อขาย หนึ่ง ตลาดกลาง คือตลาดที่มีการซื้อขายสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งโดยเฉพาะหรือหลายชนิด เป็นที่รวมของผู้ขายจำนวนมาก สอง ตลาดค้าส่ง คือตลาดที่ซื้อขายสินค้าโดยที่ผู้ซื้อนำไปขายต่อในตลาดค้าปลีก สาม ตลาดค้าปลีก คือตลาดที่ซื้อขายสินค้าให้ผู้บริโภคนำไปบริโภคสินค้านั้นโดยตรง ธุรกิจการค้าปลีกยังแบ่งได้เป็น หนึ่ง ธุรกิจการค้าปลีกแบบดั้งเดิมได้แก่ ตลาดนัด ตลาดสด ร้านขายของชำ สอง ธุรกิจการค้าปลีกแบบสมัยใหม่ได้แก่ ห้างสรรพสินค้า ซุปเปอร์มาร์เก็ต ดิสเคานต์สโตร์ ร้านค้าสะดวกซื้อ ร้านขายสินค้าเฉพาะอย่าง ศูนย์การค้าชุมชน สี่ ตลาดซื้อขายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือ อีคอมเมิร์ซ คือการซื้อขายสินค้าผ่านทางอินเทอร์เน็ต การจำแนกตลาดตามลักษณะการแข่งขัน หนึ่ง ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ หรือ Perfect Competitive Market ตลาดที่มีการแข่งขันกันอย่างเต็มที่ในระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ทำให้ราคาสินค้าหรือปริมาณซื้อขายสินค้าในตลาดถูกกำหนดโดยกลไกตลาด สอง ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์หรือ Imperfect Competitive Market ตลาดที่ผู้ซื้อหรือผู้ขายจะมีอิทธิพลในการกำหนดราคาหรือปริมาณซื้อขายสินค้าในตลาดมากน้อยตามความไม่สมบูรณ์ของตลาด
ประเภทของตลาดตามโครงสร้างของตลาด ในการวิเคราะห์ตลาดที่จะนำไปสู่การศึกษาเรื่องการกำหนดราคาสินค้าในหัวข้อถัดไปนั้น นักเศรษฐศาสตร์นิยมแบ่งประเภทของตลาดที่เป็นตลาดสินค้าตามโครงสร้างของตลาดดังนี้ โครงสร้างของตลาด หนึ่ง จำนวน ได้แก่ผู้ซื้อ ผู้ขาย สอง ความสามารถในการแข่งขัน ได้แก่ การแข่งขันสมบูรณ์ และการแข่งขันไม่สมบูรณ์ สาม การกำหนด ได้แก่ ราคาสินค้า ปริมาณของสินค้า
ซึ่งการจำแนกประเภทตลาดจากโครงสร้างตลาดนี้ จะพิจารณาไปที่ความสามารถในการแข่งขันเป็นสำคัญ ซึ่งทำให้ตลาดแบ่งประเภทได้ดังนี้ แข่งขันสมบูรณ์ และแข่งขันไม่สมบูรณ์ ซึ่งแบ่งออกอีกเป็นสามประเภท ตลาดผูกขาดสมบูรณ์ ตลาดผู้ขายน้อยราย และตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ลักษณะสำคัญ หนึ่ง มีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมาก ผู้ซื้อและผู้ขายแต่ละรายต่างเป็นส่วนย่อยของตลาด ไม่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงราคาของสินค้าและบริการในตลาดได้ สอง สินค้าที่ซื้อขายในตลาดมีลักษณะเหมือนกันทุกประการ สาม ผู้ซื้อและผู้ขายต่างรู้ราคาซื้อขายในตลาดขณะหนึ่งเป็นอย่างดี สี่ การสามารถเข้าออกจากอุตสาหกรรมรวมถึงสามารถโยกย้ายปัจจัยการผลิตทุกชนิดได้อย่างเสรี ความจริงจะเกิดตลาดที่มีลักษณะเช่นนี้ได้ยาก แต่ก็มีตลาดที่ใกล้เคียงกับตลาดแข่งขันสมบูรณ์ นั่นคือ ตลาดสินค้าเกษตรกรรม ตลาดหุ้น ตลาดประเภทนี้จึงเป็นตลาดในอุดมคติของนักเศรษฐศาสตร์ โดยเฉพาะนักเศรษฐศาสตร์แนวเสรีนิยม
ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ตลาดที่พบในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่เป็นตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ องค์ประกอบที่ทำให้ไม่เป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ คือ สินค้าที่แม้ว่าจะเป็นประเภทเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้มีลักษณะเหมือนกันทุกประการ เช่น มียี่ห้อที่แตกต่างกัน มีลักษณะบรรจุหีบห่อที่ต่างกัน มีรสชาติหรือรูปแบบที่แตกต่างกัน และทำให้ราคาอาจจะแตกต่างกันด้วย สาเหตุที่ทำให้ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ หนึ่ง เกิดการกีดกันผู้ผลิตรายใหม่ อาจเกิดจากกิจการบางอย่างใช้เงินลงทุนสูงมาก สอง ความพยายามช่วงชิงส่วนแบ่งทางการตลาด ทำให้ผู้ผลิตแต่ละรายจำเป็นต้องกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดต่างกัน เพื่อสร้างความแตกต่างและดึงดูดให้ผู้บริโภคหันมาซื้อสินค้าของตน สาม กิจการบางอย่างรัฐเป็นเจ้าของ หรือรัฐจำเป็นต้องเป็นผู้ลงทุน เพราะเป็นกิจการขนาดใหญ่ เช่น กิจการสาธารณูปโภค การแบ่งประเภทของตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ จำนวนผู้ขาย ถ้าผู้ขายน้อยที่สุดจะเป็นตลาดผูกขาดสมบูรณ์ ถ้าผู้ขายมีจำนวนน้อย จะเป็นตลาดผู้ขายน้อยราย ถ้าจำนวนผู้ขายมากจะเป็นตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด การศึกษาตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นั้น มักให้ความสำคัญในด้านผู้ขายมากกว่าผู้ซื้อ เพราะในความเป็นจริงผู้ที่มีบทบาทในการกำหนดราคาที่เห็นชัดเจน คือผู้ขายที่ต้องแสวงหากำไรสูงสุด ซึ่งการแบ่งประเภทมักแบ่งตามจำนวนของผู้ขายเป็นสำคัญ ตลาดผูกขาดสมบูรณ์ ลักษณะสำคัญ เป็นตลาดที่มีผู้ขายเพียงคนเดียว ผู้ขายนั้นมีอิทธิพลเหนือราคา ผู้ขายเป็นผู้กำหนดราคา เนื่องจากไม่มีคู่แข่งทางการค้า สินค้าที่ผลิตมักไม่มีสินค้าใดทดแทนได้ ตัวอย่างเช่น ไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ เป็นต้น สาเหตุ การผูกขาดแหล่งวัตถุดิบ ทำให้ธุรกิจนั้นควบคุมปริมาณวัตถุดิบได้แต่เพียงผู้เดียว การผูกขาดโดยธรรมชาติ เกิดจากการที่ธุรกิจอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ใช้เงินลงทุนสูงมาก การผูกขาดเพราะการได้รับนโยบายโดยกฎหมายและรัฐบาล ข้อดี มักเกิดกับผู้ผลิตและผู้ขายที่สามารถเป็นผู้กำหนดราคาและปริมาณสินค้า ข้อเสีย มักเกิดกับผู้บริโภคที่ขาดอำนาจต่อรองในการตลาด
ตลาดผู้ขายน้อยราย ลักษณะสำคัญ เป็นตลาดที่มีผู้ขายมากกว่าหนึ่งรายแต่มีจำนวนไม่มาก สินค้าที่ผลิตมีลักษณะแตกต่างกันแต่สามารถใช้แทนกันได้ ผู้ขายแต่ละรายจะขายสินค้าเป็นจำนวนมาก ตัวอย่างเช่น สัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ น้ำมันปิโตรเลียม หนังสือพิมพ์ คอมพิวเตอร์ สายการบิน เป็นต้น สาเหตุ การประหยัดอันเกิดจากการผลิตปริมาณมากและต้องลงทุนใช้เทคโนโลยีระดับสูง ทำให้มีผู้ผลิตได้เพียงไม่กี่ราย ผู้ผลิตรายใหม่เข้าไปแข่งขันได้ยาก การควบกิจการทำให้มีพลังอำนาจการต่อรองสูง ผู้ผลิตรายใหม่จึงเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ได้ยาก ข้อดี ผู้ผลิตสามารถกำหนดราคาหรือเป็นผู้นำทางราคาเพื่อให้ตนได้รับกำไรสูงสุด ข้อเสีย การแข่งขันยังต่ำ การควบกิจการของผู้ขายน้อยรายอาจนำไปสู่การผูกขาดอย่างสมบูรณ์ในที่สุด ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อผู้บริโภคโดยตรง ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ลักษณะสำคัญ เป็นตลาดที่มีทั้งผู้ขายและผู้ซื้อเป็นจำนวนมาก สินค้าที่ขายคล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกัน เป็นตลาดที่พร้อมต่อการต่อสู้สูง หมายถึง ตลาดที่มีผู้ผลิตรายใหม่ที่มีศักยภาพคอยแสวงหาโอกาสและช่องโหว่เข้ามาแข่งขันได้ตลอดเวลา ตัวอย่างเช่น สินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป การให้บริการต่างๆ เช่น ภัตตาคาร ร้านตัดผม ร้านหนังสือ เป็นต้น สาเหตุ กึ่งแข่งขัน เนื่องจากการเข้าออกจากอุตสาหกรรมในตลาดประเภทนี้สามารถทำได้โดยเสรี แต่เนื่องจากการลงทุนที่ไม่สูงมากจนเกินไป ทำให้การเกิดธุรกิจหน้าใหม่เป็นไปได้ไม่ยาก กึ่งผูกขาด เนื่องจากผู้ขายแต่ละรายจะมีอำนาจในการผูกขาดสินค้าของตนเองในระดับหนึ่งโดยเฉพาะ หากสามารถทำให้สินค้าของตนโดยเฉพาะยี่ห้อนั้นติดตลาด จะช่วยให้สินค้ามีความแตกต่างกันในสายตาและความรู้สึกของผู้บริโภค แม้จะเป็นสินค้าประเภทเดียวกันก็ตาม ข้อดี เกิดการแข่งขันสูง ทำให้เกิดความได้เปรียบของผู้บริโภค เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่สร้างสรรค์ขึ้นเป็นจำนวนมาก ข้อเสีย ผู้ผลิตอาจจะต้องลงทุนในระยะแรก การแข่งขันสูง เพื่อแสวงหาผลกำไรของผู้ผลิต ผู้ผลิตจึงต้องมีคุณธรรมต่อการผลิตไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
눈빛과 무언의 이야기 가슴에 회오리가 몰아치던 그날 밤 오묘한 그대의 모습에 넋을 놓고.